แฟนคลับ Official
โอเคนะครับผมขอการของไม้ครับนะครับเมื่อกี้ใครบินผ่านไปวะเฮียฮะนกเหรอทุกคนเอ้ยเสียงนี้อะไรวะอ๋อนกเหรอเออเสียงนกแน่เลยเฮียทุกคนดูดิต้องออกไปดูอ่ะคือเสียงนกหรือเปล่าขอดู อะนกอะไรวะเมื่อกี้นกอีหยังวะทุกคนเราเจอนกอะไรอ่ะเฮ้ยอีนกหัวมึงมาทำอะไรมึงทำอะไรเนี่ยฮัลโหล
มาซ่อมหลังคาเฉยกระจกมันแตกไง
ไหนไหนกระจกแตกไหนไหนไม่เห็นมีเลยมั่วแล้ว
ก็ผือสองเสียงไงเลย
อ๋อเพิ่งทำเสร็จแล้วทำไมมึงบินได้อ่ะหรือว่ากูตาฝาด
ไม่ประเด็นคือไม่ไม่สายสลิงห้อยด้านบนไงเนี่ยเดี๋ยวขึ้นปีนขึ้นไปละ
อ๋อ อ๋อโอเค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 โอ้ย
ฮึ
อ้าวอ้าวอ้าวอะไรของมันอ่ะ
แหละ
ปัญญาอ่อน
โอ้พ่อมึงไงเฮีย
เอ้ยมันตายว่ะทุก
ไปแล้วไปแล้วกลับบ้านละ
เอ้ยทุกคนไปดูดิมันตายว่ะมันตายอะไรอะไรพูดที่อะไรอะไรตายไหมเนี่ยมึงอ่ะตายแน่ขอให้ตาย
ความเมนด้วย คุย
เออด่ากูเจอแน่เอ้ยเฮ้ยยี่ทุกคนเราตกใจ skin คือทุกคนที่เรามี skin สองตัวเงี้ยเพราะว่าวันเนี้ยเราจะมาเอาคืนมันเว้ยครั้งที่แล้วมันมาสิงร่างเราใช่ไหมครั้งนี้เราจะตั้งตัวเนี้ยหลอกไว้เป็นร่างเราเราต้องถอดจิตจากร่างนี้ออกมาทุกคนแล้วก็ตั้งร่างหลอกไว้นะครับทุกคนเผื่อมันแบบมันมาอะไรเงี้ยมันจะได้แบบเอ้ยแล้วเราก็บอกว่าเออไม่อยู่ไม่อยู่เอ้ยอยู่อยู่แต่ว่าอย่าเข้ามาอะไรเงี้ยเออทุกคนนะเราก็จะไปสิงร่างมันเว้ยคือเราจะเอาคืนมันเราจะดูว่ามันมันมันทำอะไรบ้างนะครับเอ้ยมันคิดอะไรอ่ะฮะใครมาเฮ้ยไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรเอ้ยหนีเข้าห้อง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 เออมันทำอะไรเราวะไอ้เหี้ยโง่ไอ้ควายได้จริงก็เข้ามาดีเหี้ย ทำเหี้ยอะไรกูไม่ได้แหละปิดประตูเลย ล็อกแล้วไอ้เข้ามาไม่ได้โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปสิงร่างก่อนแล้วกันอาจจะเป็นหุ่นที่เขาเอามาตั้งรองไว้หรือเปล่านะ ไอ้เหี้ยเหมือนไอ้กาเลยโง่เหมือนกันเลยแค่ตัวสีแดง เอ้ยอะไรมึงเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะวิ่งป่าวะเฮ้ยมันเห็นเราสิ เฮ้ยเฮ้ยเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ไอ้เหี้ย เออโอ้โห โอ้ไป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 ไม่งั้นกูจะเอาน้ำไล่มึงนะไอ้เหี้ย โอ้โห อะไรของมันวะไอ้เหี้ยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปสิงร่างมันเลยก็ดูดิมันทำอะไรอยู่ทุกคนนะมันน่าจะอยู่บ้านนู้นปะ เฮ้ยเสียงอะไรบ่นอะไรโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปสิงร่างหน่อยโดยการ game mode spectator นี่คือวิชาที่เราเริ่มเรียนมานะเฮ้ย โอเค game mode spectator ใช่ไหมโอ้โหไอ้เหี้ยโคตรง่ายทุกคนเดี๋ยวเราไปดูว่ามันอยู่ไหนเนาะมันทำอะไรอยู่วะบ้านมันเหรออันไหนบ้านมันวะบ้านนี้ปะเอ้านี่ไงอยู่นี่เออ เหี้ย
อ๋อ
ทำอะไรมึง
คันหูแปลกๆเหมือนมีควายมากระซิบหูโอ้ย
เฮ้ยอะไรนะอะไรนะอะไรอ่ะนี่สิงร่างแม่งเลยเออ
มันบ้านสาวดีกว่า
เออเอ้ยไอ้เหี้ยนี่จะทำลายบ้านเสาเอ้ยเฮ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 ้ยทุกคนเออคลิปนี้อาจจะไม่มีเสียงผมต้องขออภัยด้วยนะเสียงเกมมันเป็นอะไรไม่รู้เฮ้ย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 
ควาย อู้ชุดทองขโมย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ขโมยสัตว์ขโมยขโมย
เออ เฮ้ย ขโมยขโมยอุ้ยดาบดาบเท่เหลือเกินอื้อหือ
ขโมย เว้ยเฮ้ยขโมยนี่หว่าทุกคนเดี๋ยวเราต้องช่วย
อืออื้อหืออื้อหือขโมย
บ้านหลังนี้ก่อนนะครับทุกคน
ขโมยขโมย
มันขโมยเหี้ย
ขโมยขโมยให้หมด
ขโมยขโมยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเกือบ
ขโมยขโมย
เฮ้ยทุกคนมัน game mode creative ป่ะเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยเออทุกคนเดี๋ยวเรานี่ก่อนเออเราก็จะอันนี้แล้วก็ตีแม่งเลยเหี้ยตีมันตีมันเนี่ย
อื ม เออ
ตีมัน
เออตีวะเออเออใครตีวะ
อืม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 ขโมยของเหรอนี่คือผลของการขโมยของไอ้โง่นี่คือผลของการขโมยของไอ้ควายนี่ควายเหี้ย
เพชร โอ้โห กูคงไม่ขายดีกว่า
เอ้ยเฮ้ยแม่งเหรอ
ร้านเพชรอยู่ไหนจ้า
เฮ้ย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 เหี้ยวันวันมันขโมยอย่างงี้เหรอดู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 ทุกคน
เออธนาคารครับฝากเงินเอ้ยขอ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 เอาเอาชุดเพชรไปแลกต่อไหมครับ
พูดกับใครอ่ะ
เออ
พูดกับใครวะทุกคน
อ๋อ
โอเคทุกคนมันพูดกับใครวะไอ
โอเค อุ้ย ไหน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 ละก็แคชเชียร์แม่งอยู่ตรงนี้อืมอืมอืม
เฮ้ยหมาใครเห่าวะ
handsome เจ็ด
เฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรมึงเฮ้อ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 
อืม เออ เฮ้ย เฮ้ย
ทำอะไร
เฮ้ยขอขอขออะไรสักอย่างได้ไหมมาริโอ
ขออะไรขออะไร
แคชเชียร์ไงล่ะกูไปละ
กูมากูมาริโอไม่ใช่โอริโอเฮียมาริโอ
โอริโอทำให้กูอ้วน
พูดใหม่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 เฮียอ้า
เฮ้อ เฮ้อเฮ้อ เฮ้อโอ้โอ้โอ้
เฮียขโมยขโมยเหรอขโมยเหรอเฮียนี่ขโมยข้องไอ้สัสเออไอ้เฮียอ้าวไม่ได้แดงหรอกไม่ได้แดงไอ้เฮีย
โอ
ตายไปสัส โอ้ เออ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรา
ตายไว้ โอ้ยไอ้เหี้ยมาริโอเวนไอ้สัส
เออโอเคทุกคนเราสิงร่างมันต่อเฮ้ยมันทำลายบ้านหมดเลยเนี่ยอะไรเนี่ยมามันทำเฮียอะไรบ้างมันทำลายบ้านเนี่ย
หืมเก้าอี้เท่เหลือเกิน เฮ้ยขอค้นก่อนว่ามีตังค์มาโอ้มีตังค์ขโมย
อีเท่อะไร ไม่มีไม่มีเอ้ยมีตังค์ด้วยเหรอโหไอ้เหี้ยเอาเอามันทุบบ้านหมดเลยเฮ้ยเฮ้ยอะไรของมันวะเอามีการซ่อมมันด้วยไอ้เหี้ย
ขโมย ขโมย ขอคืนด้วย
แบบอะไรวะ
เออเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยอื้อหือเอาขี้
เหี้ยเอ้ยเหี้ยนี่มันขี้ลงไปด้วยอ่ะ
ไปเลย เฮ้ยห้องใต้หลังคา
เฮ้ยเฮ้ยมีเหี้ยอุ้ย
โอ้โห
โอ้ยขึ้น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 อย่าเลยอย่าเลย
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยเอาไปแดกขี้หนึ่งอันไป
<laughs> ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยอะไรของมันมันเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยปิ้งขี้แดกดีกว่า
อะไรของมัน
อุ้ย
เออควายวันวันทำเหี้ยอะไรก็
โอ้โหเงินโอ้
เงินอะไรมันโยนออกไปเองไม่ใช่หรอมันเอ๋อของมันวะมันเอ๋อแน่เลยเหี้ยเนี่ยเนี่ยโยนอย่างเงี้ยโยนอย่างเงี้ย
โอ้ยว่าแต่วันนี้พี่บอสไปไหนวะอุ้ย
เออ เฮ้อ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 ไม่ต้องไปหาพี่บอสหรอกก็ไม่ต้องไปหาพี่บอสหรอก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะอืม
ไม่ต้องไปหาหรอกพี่บอสไม่อยู่บ้านอะไรอ่ะ
อันจะโอ้ โห ห้องลับ
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย
โอ้
เกือบเมื่อกี้
<laughs> เชี่ย
เอ้าเอ้ยมันบินได้อีกแล้วเหรอวะทุกคนมันมันติดสลิงไว้ที่ตัวตลอดเวลาเหรอที่นี่มันติดสลิงไว้ตลอดเวลาทุกคนนะ
ขอบคุณนะสไปเดอร์แมนที่ช่วยสอนฉันน่ะ <chuckles>
โอ้ปัญญา
หนใหญ่
ปัญญาอ่อนอีกแล้วโอ้
สนใจ
เฮ้ยเย้เฮ้ยเย้เฮียอะไรมึงเฮ้ยทุกคนมาบ้านเราชิบหายแล้วเฮ้ยไปที่อื่นก่อนไปที่อื่นก่อน
นี่มันอะพาร์ตเมนต์นี่หว่า
โอ้ยเฮียโหเทียนเฮ้ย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 ไม่ได้ระเบิด
อืม อุ๊ย McDonald's อืม
อะไรอะไรอะไรอะ
อ้าวปิดเหรอปิดเหรอมึงปิดเหรอไอ้สัส
อะไรวะโหดูมันทำแต่ละอย่างทุกคนคือมันเป็นอะไรที่แบบไม่ควรเลยอะเหมือนมึงอะไอ้ยังไม่หล่อสัตว์มึงเลยอะไรวะเนี่ย
เปิดให้ อะไรเนี่ยไม่สวยเลย ไม่สวยเลย อืมเป็นได้แค่พี่น้องอะ
อ่า
อืม
เฮ้ยทุกคนมันพูดเหมือนเราเหมือนมันรู้อ่ะเฮียมันพูดเหมือนมันรู้อ่ะอยู่ก็พูดพี่น้องพี่น้องไม่ได้ยินเรา
พี่บอสพี่บอสไปไหนของมันวะ
เอาเฮ้ยเป็นอะไรของมันด้วยเฮียเรียกกูว่ามันแล้วเดี๋ยวนี้ยาอ่อนเฮีย
พี่บอสของมัน
เดี๋ยวนี้ปีนเกลียวไง
พี่ไปไหนของมันวะพี่บอสเออพี่บอสพี่อยู่ไหนวะพี่บอสอยู่ไหนของมันวะ
อยู่กับสาวไงโง่กูไม่อยู่กับมึงไอ้เฮีย
เออ
มันจะเห็นเฮ้ยเฮ้ยทุกคน
ขึ้นมาเก็บค่าห้อง
เห็นเราแน่เลยอ่ะโอ้ยไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่เออเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวหมาที่เลี้ยงไว้ไปไหนวะเนี่ยเออเฮ้ย
คนอยู่
เฮ้ยมีคนอยู่เฮ้ย
เฮ้ยหวัดดีหวัดดี
Handsome Boy
ดี
เฮ้ยเอาเงินมา
อะไรอะไรไม่ให้ไว้ไม่มีโง่ไอ้ควายกลับไปเลยเฮียไปขอไอ้ข้างห้องไอ้หัวแดงอะหัวแดงอะขอดิ
ไม่ให้กู ฮะหัวแดงเหรอ
เออหัวแดงไปขอหัวแดงไง
อ๋อโอเคเอาไปเอาไปหนึ่งอันแจกฟรี
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะไม่กินหรอกเกย์กูรู้นะ
เฮ้ยทีเด็กเหี้ยทีเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไปไหนเนี่ยเฮ้ยทีไม่อยู่เฮ้ย
ห้อง ไม่อยู่ทุกคนในทีไม่อยู่เฮ้ย อยู่หรอกไอ้เหี้ยไม่อยู่อยู่ที่ไหน
แต่นาฬิกานี่อ่า Limited Edition นี่หว่าขโมยแม่งเลยไปแล้ว
อะไรของมันห้องกูก็มี limited อะไรนะโอ้ตายแล้ว limited เฉยเลย
เฮ้ยๆคุณครับคุณอุ๊ยเฮ้ยมันหันหลังอยู่
อะไรอะไรอะไรจะตุ๋ยตูดกูเหรอไอ้เหี้ย
เอออุ๊ย
เฮ้ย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 
ของใครสั่งไว้ไม่รู้เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่อยู่
เฮ้ยเก็บค่าห้องนี้ก่อน
ไอ้
อาๆนี่ไง
ไม่อยู่ไม่อยู่เฮ้อเฮ้อห้องนี้ว่างมึงโง่เปล่าไอ้เหี้ย
เออบอส
เอ้ยอะไร
BossLP
อะไรอะไร
เอาค่าห้องมา
ไม่มีเดี๋ยวเข้าใจเนี่ยกูหันหน้าหนีด้วยหันหน้าหนีด้วยอ่าเฮียเออเออเออฮะ
หันหน้าหนีทำไมต่อยไหมล่ะ
ฮะ
อือ
ฮะ ฮะ
ฮะ
เอ้ย ฮะ
ไอ้เดี๋ยวน้ำยาอุ๊ย
เดี๋ยว เรื่องยาอะไรอ่ะเฮ้ยมึงทำอะไรกูเฮ้ยเฮียลากูไอ้สัสเฮ้ยเฮียอะไรวะเฮ้ยอะไรอ่ะฮะ
เออ <laughs>
อะไรฮะ
อาๆๆเออ Spiderman
เอ้ยเอ้ยมึงทำอะไรกูเนี่ยเฮียทำอะไรกู
<chuckles> ฮะ เออ
ทำไมกูใกล้มาแบบนี้
เอาจริงอะฉันรู้นะ
อะไร
ฟังฟังฉันรู้นะ
อะไร เออเอ้ยมึงไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยอะไรมึง
ฉันรู้นะเฮ้ยเดี๋ยวพี่บอสนี่ต้องบอก
ไม่รู้
อืมน้ำยานี้เราเคยไป test มาน้ำยานี้
อะไรน้ำยาอะไรทำไมมันรู้เหรอทุกคนมันรู้ได้ไงวะ
เราไป test มาถ้าตัวจริงมันจะกลายเป็นตัวใหญ่ถ้าถ้าตัวปลอมมันก็จะไม่เป็นไรเลยสักรอบแล้วกัน
อืม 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 อืม
นั่นแหละของจริงไอ้เหี้ย
เอ้ย
เฮ้ยๆๆอย่าทำร้ายตึกกูนะ
ไอ้ควายมึงกูเอาคืนมึงแล้ว
อุ๊ยเฮ้ยกูตายไหมเนี่ยเฮ้ย
มึงทำอะไรกูไว้เอ้า
เออ ไม่เอาไม่เอา
ยาอ่อนเนี่ย
อ่า ไหนๆก็ไหนๆละ
เฮ้ยอะไรเฮ้ยมึงทำอะไร
เออมันยาวขนาดนี้นะ
เฮ้ยเฮ้ยดูว่าเฮ้ยเฮ้ย
บอส เอล พี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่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 โอ้
บอสแอล พี โอ้ โอ้โอ้โอ้
ยโอ้ยโอ้ยทุกคนเราจะออกจากหน้ามัน
โอ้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 
เฮ้ยเราจะกลับร่างเรายังไงดูมัน
โอ้
มันยาอ่อนเลยอ่ะ
โอ้โอ้
มันปัญญาอ่อนเลยอ่ะทุกคนเรารีบไปดีกว่าเฮ้ย
เฮ้ยกลับเข้าห้องไหมล่ะ
อะไรอยากกลับร่างกูอยากกลับร่างกูเฮีย เด้อทุกคนทำไงดีวะ เอ้ย
อยู่นี่ใช่ไหมล่ะ
เอ้ยมันรู้ได้ไงอ่ะฮะมันรู้ได้ไงวะไอ้เหี้ย
เอ้ยอยู่นี่ใช่ไหมล่ะ
กูไปแล้วทุกคนไม่ไหวมันรู้ได้ไงวะไอ้เหี้ยทำกับลายด้วยทุกคนไม่ไหวครับทุกคน
ไปไหนไม่ดีเลยอย่ามาสูดใช่ไหมล่ะ สูดใช่ไหมล่ะ
ไอ้เหี้ย
ไปไหนโอ้ยจงนายคิมาจีทุกทางพี
อยากให้เธอเป็นคุณแฟน นานๆพอจะได้ไหมให้เธอเป็นคุณแฟนนานๆไม่ให้ไปไหนจะตั้งใจรักเธอให้ดีหมดชีวิตที่ฉันมีจะให้กับเธอ